สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Tech Update นะครับ กับผมนายณชยพงศ์ศรีสว่างสุข หรือนาย Happy Man นะครับ มาติดตามกันได้เลยครับ มาครับ วันนี้มีข่าวอะไรมาฝากบ้างนะครับ ไปที่ข่าวแรกเลยดีกว่านะครับ เริ่มที่ Samsung ครับ งานนี้ Samsung เปิดให้อัปเดต Security Patch ในเดือนกุมภาพันธ์แล้ว นี่เพิ่งต้นเดือนเองนะครับ ได้เปิดให้ เครื่องรุ่นเก่าอย่างตัว Galaxy Note เอฟ อี นะครับ หรือ Fan Edition นะครับ ที่งานนี้มีขายในประเทศไทยด้วย แต่ว่าตัว Security Patch ตัวนี้นะครับ ล่าสุดเนี่ย ออกมาในเกาหลีนะครับ ให้เปิดให้อัปเดตเรียบร้อยแล้ว คาดว่าในไทยเองก็ไม่นานนี้เช่นเดียวกันนะครับ ใครที่ถือ Galaxy Note เอฟ อี หรือ Fan Edition อยู่นะครับ งานนี้คือออกมาตั้ง สาม ปีแล้ว ยังได้รับแพทช์อยู่ ก็นับว่า Samsung นี่ใจดีจริงๆนะครับ แม้ว่า อ่า สาม ปีไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ผลักดันให้ไปซื้อใหม่นะ ก็ยังประหยัดเงินได้ในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ แฟนๆที่ใช้ Galaxy Note เอฟ อี อยู่นะครับผม ก็ตั้งตารอคอยกันได้เลย Security Patch เดือนล่าสุดนะครับ ข่าวถัดไปครับผม ผู้ผลิตชิปเซ็ตอย่าง Qualcomm นะครับ งานนี้ เขาอัพ revenue หรือเพิ่มรายได้ไปได้ถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เรียกว่า เอ่อ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ใน ช่วงเดียวกันครับ ใน first quarter หรือช่วง สาม เดือนแรกเนี่ย ไตรมาสแรกเนี่ยนะครับ เขาเพิ่มขึ้นถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เรียกว่า เอ่อ จากเดิมนะครับ เก้าร้อย นะครับ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ เพิ่มไปถึง สองจุดสี่ห้าห้า บิลเลียน นะครับ ดอลลาร์ หรือเป็นร้อยล้านเนาะ อ๋อ พันล้านสี่ เป็นพันล้านแล้ว ใช่ คือเพิ่ม เอ่อ เยอะมากนะครับ นั่นหมายถึง เอ่อ ชิปเซ็ตนะครับ ที่ออกมาในช่วงต้นปีนะครับ มีความต้องการในตลาดมาก โดยเฉพาะชิปเซ็ตที่เป็น ห้าจี นั่นเองนะครับ ปัจจุบันเนี่ย มือถือที่เป็น สี่จี หรือ Smartphone ที่เป็น สี่จี เนี่ยเรียกว่าจะเป็น standard แต่ว่า มาตรฐานใหม่ที่ออกมาและในปัจจุบันที่ประเทศไทยเองก็มีการเปิดให้บริการแล้ว เรียกว่าทุกค่ายนะครับ ก็ ดี แท็ก ก็เพิ่งเปิดล่าสุดนี่เองนะครับผม เรียกว่าได้อานิสงส์จาก ห้าจี นะครับทำให้ตัว Qualcomm นะครับ ขายชิปเซ็ตได้แบบถล่มทลายนะครับ คาดว่าในปีนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ย ห้าจี Smartphone ยังออกมานับรุ่นได้แต่คาดว่าปีนี้ออกมาแบบถล่มทลายมากเลยนะครับ ก็ติดตามกันอีกครั้งนึงครับใครที่เป็นแฟนๆของ Qualcomm อยู่นะครับแต่จริงๆชิปเซ็ตในตลาดไม่ใช่มีแต่ Qualcomm ครับมี MediaTek อีกด้วยนะครับที่เป็นคู่แข่งตัวฉกาจอยู่นะครับผมก็มีประสิทธิภาพที่ ดีไม่แพ้กันเลยทีเดียว ถัดไปครับงานนี้มาเจอกับข่าวของ vivo กันบ้างนะครับ vivo ก็เป็น Smartphone แบรนด์หนึ่งที่อยู่ในประเทศไทยเนาะงานนี้ มี list ออกมานะครับ ที่จะได้รับการอัปเดตนะครับ Android สิบเอ็ด นะครับ มีรุ่นไหนบ้างนะครับงานนี้ เริ่มตั้งแต่ช่วง ปีที่ผ่านมานะครับตัว เอ็กซ์ ห้าสิบ Pro นะครับก็จะได้รับอัปเดต Android สิบเอ็ด นะครับบน based on FunTouch โอ เอส นะครับ แล้วก็เริ่มตั้งแต่ประมาณปลายเดือนนี้อ่ะปลายเดือนที่ผ่านมาสี่ มกราคมสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ วี สิบเก้า นะ vivo วี สิบเก้า แล้วก็ เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับ ก็จะรับการอัปเดตนะครับ ส่วนถัดไปนะครับ วี สิบเจ็ด วี สิบเจ็ด Pro วี สิบห้า Pro และ เอส วัน นะครับ ในเดือนมีนาคมอ่าเป็นคิวของรุ่นต่างๆเหล่านี้นะครับ และ เอส วัน Pro นะครับ เอส หนึ่ง Pro เอ่อ แซด หนึ่ง เอ็กซ์ และ แซด หนึ่ง Pro ก็จะได้รับอัปเดตในเดือน เมษายนนะครับและช่วงกลางปีเดือนมิถุนายนนะครับ เป็นคิวของ วี สิบห้า ครับผมอันนี้เป็น list ทั้งหมดแต่อันนี้คือเป็นข่าวจากที่อินเดียนะครับคาดว่าในประเทศไทยเองก็อาจจะไม่ได้หนีกันครับผม เครื่องรุ่นต่างๆเหล่านี้ที่มีขายวางจำหน่ายอยู่ในประเทศไทย คาดว่า จะมีตัว อัปเดตนะครับ Android สิบเอ็ด ออกมาให้ patch กันให้ดาวน์โหลด อัปเกรดกันนะครับตามช่วงเวลาเหล่านี้แหละคาดว่าไม่น่าจะหนีกันมากนะครับเพราะว่าที่อินเดียได้ที่ไทยก็ไม่น่าหนีกันเนาะถ้ามีเครื่อง รุ่นนั้นๆจำหน่ายอยู่อย่างเช่น แซด วัน นี้ไม่เห็นนะ แต่รุ่นอื่นก็ยังมีขายอยู่นะครับผมใครที่อยู่ถืออยู่ในมือก็เตรียมตัวรับอัปเดตกันได้เลยนะครับ ถัดไปครับ YouTube ครับ แอป YouTube เนี่ยจะหยุดให้บริการบน Apple ที วี นะครับในเดือนหน้างานนี้ใครที่ใช้ Apple ที วี อยู่และชอบดู YouTube ด้วยเขาจะ ไม่เปิดให้บริการคือใช้งานต่อไปอีกไม่ได้แล้วนะครับผมไม่สามารถใช้งาน YouTube ที่เป็นแอปพลิเคชันได้นะครับบน Apple ที วี ที่เป็น Generation ที่สามนะครับ งานนี้หากใครใช้งานอยู่ก็คืออาจจะต้องอาศัย เปิดดูบน iOS device นะครับบน iPhone ต่างๆแต่ว่าก็ใช้เป็น เอ่อ AirPlay เอานะครับผมก็ cast ขึ้นไปบน Apple ที วี นะครับที่เป็น Gen สาม แทนก็ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเช่นเดียวกันแต่ว่าเดือนหน้าจะหยุดให้บริการแล้วนะครับ ถัดไปครับ แม่ข่าวนี้เป็นเรื่องของ Huawei กันบ้างนะครับเป็นแบรนด์โทรศัพท์มือถือ Smartphone แล้วก็มีอุปกรณ์ อีกเพียบเลยนะครับงานนี้เขา register หรือลงทะเบียน ชื่อที่เป็นเขาเรียกว่าชื่อทางการค้านะครับ trademark สองชื่อนะครับในเรื่องของ การขับขี่นั่นหมายถึง อาจจะเป็นสมองกลหรืออาจจะเป็นรถยนต์โดยตรงครับชื่อ Mate Drive และ Mate Auto นะครับงานนี้เราอาจจะได้ขับรถยนต์จาก Huawei นะครับ Mate Drive กับ Mate Auto และงานนี้ก็ยังไม่รู้ว่า เอ่อถ้าออกมาจริงๆนะครับเป็น Mate Drive กับ Mate Auto นะครับแล้วก็ชื่อรุ่นเนี่ยอาจจะออกมาเป็นอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของระบบนะครับกับเป็นชื่อของทางการค้าเนาะแต่ว่าถ้าซอยย่อยรุ่นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเหมือนที่เราเห็นใน ในปัจจุบันเนาะที่เป็น Smartphone ก็คือจะเป็นเรื่องของตัว Mate Pro อย่างเงี้ยนะครับเอ่อ พี สี่สิบ Pro นะครับอันนี้ เขาชัดเจนว่าเป็น Mate อาจจะไม่ใช่ P P Series อาจจะตัดทิ้งออกไปอาจจะเป็น Mate นะครับแต่ต้องมาดูว่า Mate X อย่างเงี้ยครับ Mate Pro Mate สี่ Pro อะไรอย่างงี้จะมาไหมนะครับกับรถยนต์นะครับงานนี้เป็นเอ่ออีก Technology หนึ่งที่ คาดว่าอนาคตมาแน่แล้วแบรนด์ที่เป็นโทรศัพท์มือถือ Smartphone ในปัจจุบันก็ลงไปเล่นในตลาดกันเยอะแน่นอนว่า ไม่เว้นแม้แต่ Huawei นะครับผม ถัดไปครับ Apple งานนี้ก็ เล็งตลาดรถยนต์ในอนาคตเช่นเดียวกันนะครับ Apple ครับจะลงทุน ใน บริษัท ทำรถยนต์ผลิตรถยนต์รายใหญ่ในเกาหลีนะครับเกียร์นั่นเองนะครับกับฮุนไดนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าจะในตามข่าวเนี่ยจะลงทุนถึง สามจุดหก พันล้านนะครับ ดอลลาร์นะครับในบริษัทเกียร์นั่นเองนะครับ ก็มีข่าวในช่วงที่ผ่านมานะครับกับการลงทุนแล้วก็การพูดคุยดีลลิ่งนี้นะครับ สำหรับ ในอนาคตที่ Apple เองเนี่ยน่าคงต้องจับมือกันแล้วล่ะข่าวออกมาขนาดนี้นะครับกับฮุนไดและเกียร์ที่เป็นอันดับหนึ่งและอันดับสองอยู่บน ในเกาหลีนะครับที่เป็นค่ายยักษ์ใหญ่นะครับ ในแง่ของรถยนต์งานนี้ก็อาจจะมีการร่วมมือกันนะครับ และในอนาคตตลาดรถยนต์คงจะสนุกน่าดูเลยนะครับไม่ใช่เป็นแค่ รถยนต์ไฟฟ้าธรรมดาแต่ก็จะมีสมองกลอยู่ข้างในที่เป็นทั้ง เอ ไอ และ มีส่วนอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับเขาบอกว่า Hyundai เนี่ยมีแพลตฟอร์มที่เรียกว่า อี จี เอ็ม พี อยู่นะครับที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะครับก็ต้องดูว่ากับความร่วมมือทั้งครั้งนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรแล้วก็ทั้ง Hyundai และ Kia เองจะผงาดขึ้นไปขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งในวงการรถยนต์ได้หรือไม่ Tesla จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งครับดูกันยาวๆครับเกมนี้ ถัดไปครับเป็นข่าวของ Apple อีกเช่นเดิมนะครับผม งานนี้ก็มีข่าวลือว่า Apple เนี่ยจะสร้างนะครับจะผลิตตัว วี อาร์ Headset นะครับหรือ ไอตัวที่สวมหน้ากากบนหัวแล้วก็เราจะสามารถเข้าไปสู่โลก Virtual ได้นะครับผม งานนี้มีมูลค่าถึงค่าตัวนะครับ สามพัน ดอลลาร์นะครับก็เรียกว่า เกือบเรียกว่าเหยียดแสนกันแล้วกันเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างแพงแต่ว่างานนี้ แพงไม่ว่าครับมีฟีเจอร์ที่ล้ำด้วยเพราะว่างานนี้จะมี หน้าจอที่เป็นความละเอียดถึง แปดเค เลยนะครับ ก็เรียกว่า สมราคานั่นแหละนะครับจริงๆข่าวนี้มี ข่าวมานานแล้วนะครับสักพักใหญ่ก่อนหน้านี้นะผมจำไม่ได้อ่าน่าจะเป็นเดือนที่แล้วครับที่ตัว วี อาร์ Headset ของ Apple เองที่พัฒนาอยู่เนี่ยคาดว่าจะมีราคาแบบเป็นแสนเลยครับถ้าตอนนั้นจะไม่ผิดราคามาแบบแสนเจ็ดมั้งครับแต่ตอนนี้ก็ เอ่อจริงๆมันก็ยังไม่ออกมาเนาะแต่ด้วยการพัฒนาณปัจจุบันก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าคงไม่ใช่เป็นแค่ฮาร์ดแวร์แต่ก็เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์และเรื่องของการผลิตแล้วก็เรื่องของ ดีไซน์ต่างๆนะครับอาจจะรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน cost ในเบื้องต้นนะครับที่เป็นเขาเรียกว่า ตัว original ที่เป็น ตัวทดสอบนะครับเบื้องต้นเนี่ยมันอาจจะแพงมากนะครับแต่ว่าเมื่อมีผลิตออกมาจำหน่ายอย่างเป็นทางการอาจจะไม่ได้แพงเท่านี้ก็ได้นะครับงานนี้ต้องดูว่าอนาคต ทาง Apple เนี่ยจะตั้งราคาขนาดนี้จริงเหรอ ถ้าตั้งได้มีคนถ้ากล้าตั้งก็กล้าซื้อเลยครับผมเชื่อว่ามีคนกล้าซื้อแน่นอนนะครับ ถัดไปครับเป็นข่าวของ Apple อีกเช่นเคยนะครับเป็น iPhone กันบ้างครับ iPhone สิบสาม งานนี้มีข่าวว่ากล้องเนี่ยจะมีการปรับปรุงนะครับจะมีการปรับดีไซน์นะครับแต่ว่าดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยคาดว่า iPhone สิบสาม เนี่ยน่าจะยังเป็นเหมือนเดิมแต่ กล้องด้านหลังนะครับที่เราเห็นกันอยู่ว่าณปัจจุบันที่เป็นอยู่บน iPhone สิบสอง Series นะครับเป็นตัวใหญ่ๆเนาะ มักจะโดนแซวกันมาว่าแหมมันจะเป็นแบบ เอ่อ เป็นในรูปแบบต่างๆนะครับงานนี้แล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่าเป็นกระจกเคลือบหรือไม่มีตัวปิดตัวกล้องด้วยนะครับก็คือจะเป็นเป็นกล้องโผล่ออกมา ค่อนข้าง เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่งานนี้ตัวดีไซน์ใหม่นะครับอันนี้อาจจะต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์อันนี้เราเราคุยกันเราอาจจะยังไม่ได้เห็นรูปเนาะในเว็บไซต์เนี่ยเขาโชว์รูปมาว่า เขาจะมีเหมือนเป็นกระจก sapphire นะครับกั้นตัวกล้องนะครับกล้องเนี่ย มันจะไม่ได้นูนออกมาสักขนาดนั้นนะครับตัวกล้องอาจจะมีการปรับนะครับปรับรายละเอียดดีไซน์นะครับทำให้มันดู look แล้วมันสวยงามขึ้นนั่นเองนะครับใน iPhone สิบสาม หรือ iPhone สิบสอง เอส ก็ได้นะ เพราะว่า iPhone รุ่นใหม่เนี่ยยังไม่ออกมาแต่ ต้องบอกว่ามีการปรับดีไซน์อย่างแน่นอน แล้วยังมีข่าวที่แบบ ด้านหน้าเนี่ยจะมีการปรับเรื่องของกล้องด้วยจะไม่จะไม่มีตัวเอ่อพวกเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ตัว notch จะเล็กลง ไม่ก็หายไปพวกรอยบากนะครับ ต้องรอดูติดตามกันอีกทีนะครับแหมข่าวลือนี่มาตั้งแต่ต้นปีเลยครับ มากมายเลยสำหรับตัว iPhone รุ่นใหม่นะครับ ก็เป็น ทั้งหมดของในวันนี้แล้วครับ แล้ว มาติดตามรับฟังกันได้ใหม่ในวันถัดไปครับผม ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวดีๆกันจนจบนะครับ ยังติดตามเรื่องราวต่างๆได้บนหลากหลายช่องทางครับ ที่ Spotify นะครับ Apple Podcast นะครับ Google Podcast ครับ Blockdit Podcast นะครับ Anchor Podcast นะครับ YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับ ทั้งหมดเป็น HappyTechBlog นะครับ Search ได้เลย รวมถึงอ่านเรื่องราวต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท HappyTechBlog ดอท คอม นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ